ค่ะแม่แอน
อ่าวันนี้อยู่ไหนกันฮะ
อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลโรจน์จิราภาเหมือนเดิมค่ะ
โรงเรียนของน้องกายนะคะ
ใช่ช่วงนี้เราจะมาโรงเรียนถี่หน่อยนะคะเนื่องจาก
เพราะว่าอะไรคะวันนี้จะมาทำอะไรคะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงของกิจกรรมกีฬาสีค่ะ
อ๋อกีฬาสีอะฮะ น้องแล้วน้องกาย <laughs> น้องกายลงแข่งกีฬาไหมฮะวันนี้
ลงค่ะวิ่งผลัดค่ะ
อ๋อลงแข่งกีฬา วิ่งผลัดเหรอฮะ
ใช่แล้ว
ผัดข้าวผัดเหรอฮะ
ผลัดก็ผลัดเลยอ่ะ นี่เห็นไหมเขาจะมีกรอบ
<laughs> วิ่งผลัดเนี่ย ไหนฮะกรอบ อ๋อ
ล้อมรอบเส้นอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อน้องกายอยู่สีอะไรฮะน้องกายฮะ
สีฟ้าสแตนนี้เลย
ไหนฮะสีฟ้าฮะ อ๋อเนี่ยฮะบูเชียเนี่ยฮะวันนี้นะฮะอากาศที่กรุงเทพเป็นไงบ้างฮะ
หนาวเยือกมาก
เออวันที่ถ่ายอยู่นะฮะหนาวมากฮะโหแบบ น่าจะหนาวที่สุดในรอบห้าสิบปีนะเขาบอกกันไว้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ดังนั้นเนี่ยน้องกายเนี่ยอาจจะ
โอ้ยวันนี้
วิ่งไม่ออกป่ะฮะ
วันนี้แต่งตัวมาเต็มที่เลยค่ะ
นั่นแหละมันจะจะมันจะหนาวจนวิ่งไม่ออกไหมฮะไข่แข็งอะ ฮะ
<laughs> บ้า
<laughs> เหมือนไอติมอะ
นักกีฬาเริ่มลงสนามแล้ว
นักกีฬามาแล้วเหรอนักกีฬาอ๋อโอเคเอาไหนอะ
นักกีฬานักกีฬา เริ่มลงสนาม
อ๋อแล้วสีอะไรลงมา
อันนี้กองเชียร์ไม่ใช่นักกีฬาพูดผิดใช่ใช่
ฮะ เอาเลยกองเชียร์เหรอฮะ นักกีฬายังไม่มาเหรอ
ตัวเล็กตัวน้อยมากเลยค่ะ
อ๋อกองเชียร์เหรอโอ้สาวๆนะเต็มเลยฮะโอ้โหเนี่ยโอ้โหโอ้โหสีอะไรฮะเนี่ยโอ้เต้นกันมาเลยฮะ นักกีฬามาแล้วค่ะอ่า
กาย
พ่อกายน้องอะไรฮะ
น้องเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธครับอ้าวน้องกายมาแล้วฮะนักกีฬาวันนี้แข่งอะไรฮะนักกีฬา บอกมาเร็ว
วิ่งผลัด
วิ่งผลัดเหรอฮะ แล้วหนู พร้อมไหมครับ พร้อมไหมอ๋อพร้อมเหรอ สู้นะเอาเหรียญอะไรดี เอาเหรียญอะไรดี
เหรียญทอง
เหรียญทองเลยครับเหรียญทองแล้วครั้งที่หนึ่งนะ ไหวเหรอ
สีแดงต้องชนะได้เหรียญทอง
เอาสีแดงที่ไหนเราสีฟ้าอ๋อ
สีฟ้าเหรอฮะไม่ใช่เราเชียร์สีแดง
อ่า อ๋อเหรอไปลุยเลยนะ ป้ารอเชียร์อยู่นะวันนี้เอาเต็มที่นะฮะ เต็มที่ไหมเอาเต็มที่ไหมเอาไปไปลุยเลยไป เชียร์ลีดเดอร์สวยไหม นะนั่นแหละสาวๆนั่นแหละนะ ฮะ ฮะอุ้ยไม่ต้องมาเกาะเกาะทำไมเกาะทำไมเรา ฮะ เชียร์ลีดเดอร์สวยไหมบอกก่อนเร็ว ฮะ เหนียวอะไรเรา
ไปเร็วๆ
ไปแล้วไปแล้วเร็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 วไป เอ้ยเอา โอ้ มันมากมันมาก สีแดงเจอสีเหลือง วิ่งผลัดนะคะ รอบรอบรองชนะเลิศอ่า รอบรองชนะเลิศนะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ของน้องกายนะนี่เป็นสีแดงกับสีเหลืองอ่ะพร้อมแล้วคุณครูจะเป่าแล้ว
กองเชียร์พร้อมไหมคะ
อ่ากองเชียร์พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมแล้วนะคะกองเชียร์อย่าออกมาข้างหน้าเกินนะคะเดี๋ยวนักวิ่งของเราจะล้มเอานะคะอ่าเด็กๆค่ะส่งไม้ให้เพื่อนสีตัวเองนะอย่าส่งให้เพื่อน สีอื่นนะคะ
อ่าเดี๋ยวมาดูคู่นี้แข่งกันก่อน อ่านี่สีแดงวิ่งมาทางนี้แล้วเอา เอาเอาเอา เอาเอารับรับรับเอาลุยลุยลุย โอ้โห เอาส่งเร็วเร็วส่งเร็วเร็ว ไปเต้นแล้วเขาจะใช้เขาจะใช้แล้วเย้ ใครจะรู้ใครชนะไม่รู้ ไม่รู้ใครชนะ ต่อไปน่าจะเป็นของน้องกายนะฮะ
ใช่
รอบชิงรอบชิงของวิ่งผลัดนะ
ใช่เพราะว่ารอบแรกอะรอบเขาเรียกไง รอบแรกเรียกว่ารอบอะไร
เอ่อชิงที่สามชิงที่สามอ่าชิงที่สามกับที่สี่
เออคือน้องกายอะวันเปิดเขาชนะมา เพราะฉะนั้นเขาจะไป
เออไม่รู้ได้แข่งมาฮะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เริ่มงง
เริ่มสับสนแล้วค่ะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะประกาศรับเหรียญทองแดงกับเหรียญชมเชยแล้ว
ว่า แล้วเสร็จแล้วเรากลับบ้านนะอดดูแข่งอ่ะ
<laughs>
<laughs> มาผิดวันนะ
ก็คุณครูบอกให้มาวันนี้ไง
เอาเหรอเออมาผิดวันแน่ๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเอาลุ้นลุ้นจังหวะแรกก่อนจะได้แข่งหรือเปล่า
มาผิดวันเนี่ยแล้วดูเขาจะรับรางวัลแล้ว เออเออเออเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันนะ
นะ กับ เอาค่ะถามคุณครูมาแล้วก็คือ
สวยแล้ววันนี้มาผิดวันค่ะ
มาผิดวันเหรอฮะเอ้าแล้วแข่งทีเมื่อไหร่ฮะ
วันพิธีปิดเลย
อ่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะรอดูวันต่อไปอ่ะอันนี้ดูแม่แอนเต้นครูบอกว่าวันนี้ไม่แข่งเหรอ ฮะ แข่งเหรอ กายยังยืนยืนยันว่ากายยังแข่งแต่คุณครูบอกว่าไม่แข่งแปลว่าอะไร อ่าสวัสดีค่ะ สรุปได้แข่งไหมครับ ดูเด็กแข่งจักรยานกันหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่านี่จักรยานเนี่ยจักรยานอยู่นู่นนะโอ้เป็นจักรยานแบบ
สามล้อถีบค่ะ
เอ่ อแข่งแข่งขี่ เอ ที วี นะฮะ ไม่มาผิดวันกันเนี่ยยืนยันแต่เช้าว่าแข่ง <laughs> นี่นี่นะเนอะเนอะมาจะเงื้อจะแงะเป็นกองเชียร์ไปกองเชียร์พร้อม
ถามว่าพร้อมไหมคะไม่ได้ขอเสียงค่ะ ขอให้ใช้เสียงนิดนึงอ่ะนักกีฬาพร้อม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปั่นปั่นปั่นค่ะปั่นค่ะปั่นค่ะอ้อมด้วยนะอ้อมด้วยนะ
ไปไปไปเอาซิกแซกซิกแซก ไปไปสีแดง เอ๊ชนะสีแดงชนะ เป็นกันนะคนเชียร์เด็กๆนะ
เลยค่ะ
เออก็เดี๋ยววันจริงมาอีกรอบหวังว่าจะไม่เงิบ <laughs> อ่าโอเควันนี้บ๊ายบายค่ะ กายไปก่อนนะบ๊ายบายเอ้ยเอ้ยบ๊ายบายกันเร็ว ฮะบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วเร็ว ไม่บ๊ายบายเลย <laughs> อะไรเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย